สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับสวนลำไยเงินล้านนะคะ ตอนนี้ตุ๊กก็มาฉีดพ่นยาลำไยค่ะ อันนี้เป็นผลผลิตเป็นสวนที่เก็บไปแล้วนะคะ เราก็จะตัดแต่งช่อตัดแต่งกิ่งลูกกิ่งแขนงให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เวลาฉีดพ่นอ่ะ มันจะง่ายขึ้น อันนี้ก็คือชาวสวนลำไยก็จะเรียกว่าฉีดล้างใบนะคะ หลังจากเก็บผลผลิตอ่ะ มันก็จะมีพวกหนอนแมลงเพลี้ยอะไรอะไรเงี้ย ตามซอกตามหลืบตามผลผลิตเงี้ยค่ะ ตามลูกลำไยตามใบที่หนาทึบอะไรเงี้ยค่ะ พอเราตัดแต่งไปอ่ะ มันก็จะช่วยให้เราลดสารเคมีลดต้นทุนไปได้เยอะด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะทำให้ต้นฟื้นสภาพเร็วนะคะ อันนี้ตุ๊กก็จะฉีดสูตรนะคะ ก็คือบอกได้เลยค่ะว่าสูตร เอ่อ ปุ๋ยเกรดนะคะ ปุ๋ยเกรด สามสิบ สิบ สิบ นะคะ สองกิโลต่อน้ำ สองพัน หนึ่งพัน ลิตรนะคะ แล้วก็สาหร่าย สาหร่ายนี้จะมีทั้งแบบน้ำและแบบผงนะคะ ตุ๊กก็ใช้แบบน้ำนะคะ หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร แล้วก็จะมีพวกไซเปอร์ พวกยาฆ่าแมลงนะคะ แล้วก็พวกยาฆ่าเชื้อรานะคะ ฆ่าหนอนอะไรเงี้ยค่ะ ผสมเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อตัดการแพร่ระบาดลุกลามไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะฉีดทั่วต้น คือตุ๊กยอมรับนะคะว่าส่วนตุ๊กเป็นสวนสารเคมีโดยตรง ก็คือตุ๊กจะฉีดพวก พวกสารเคมีตามใบนะคะ ตามต้นลำต้น แต่ว่าในส่วนของดินเนี่ย ก็คือตุ๊กอาจจะรักษาดินมากๆเลย เพราะว่าการทำผลผลิตลำไยนอกฤดูอะ ก็คือว่าจะเป็นการราดสารหรือว่าการกระตุ้นทางรากนะคะ ทำให้รากฝอยหรือว่าโคนต้นอ่ะเน่าเสียแล้วก็ตายได้ ถ้าตุ๊กบำรุงดินดีๆอ่ะ ก็คือว่าต้นก็จะไม่โทรม แล้วก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ จากที่เห็นนะคะว่าดินตุ๊กอาจจะแบบเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนี่ไม่ใช่ฉีดยาฆ่าแมลง เอ้ย ฆ่าวัชพืชนะคะ ก็คือว่าหลังจากแต่งกิ่งแล้วตุ๊กก็จะใช้รถไถบดบดหญ้าบดดินค่ะ บดพวกใบไม้นะคะ ให้มันเป็นแร่ธาตุเป็นปุ๋ยไปนะคะ อันนี้ก็จะฉีดล้างใบให้ทั่วๆเลยค่ะ แรงงานใจดี อันนี้มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กค่ะในแปลง ต้นใหญ่เราก็จะต่อไม้ไผ่ลำยาวๆนะคะ ใส่กับหัวฉีดนะคะ เพื่อที่จะทำให้แรงดันฉีดนะคะ มันทั่วถึงนะคะ ก็จะฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดให้ทั่วนะคะ ขอย้ำว่าต้องฉีดทั่วๆเลยค่ะ อย่าให้แบบว่ามีปัญหาตามมา คือว่าหลังจากเก็บเกี่ยวต้องรีบเร่งในการฉีดนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเราอะใส่ปุ๋ยอัดน้ำไปแล้วยอดใหม่ขึ้นมา มันจะได้ไม่มีปัญหาติดโรคหรือเชื้อราฆ่าแมลงตามมาในภายหลังนะคะ ทำให้ฟื้นสภาพเร็วแล้วก็ทำผลผลิตใหม่ได้คราวหน้าได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะโล่งโปร่งเลยค่ะ เพราะเราแต่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่มีแขนงอะไรให้มันเป็นภาระต้นค่ะ ฟื้นสภาพต้นได้เร็วขึ้น เห็นไหมคะ นี่ก็ยอดใหม่ออกแล้ว ก็จะประมาณนี้ค่ะ ยอดใหม่นี่เขียวอ่อนๆนี้นะคะ ไม่มีโรค อันนี้ก็จะฟื้นสภาพเร็วมากเลย แต่งเสร็จแล้วบางต้นก็ช้านิดนึง แต่บางต้นก็เร็วเห็นไหมคะ ใต้โคนต้นดูจะเขียวครึ้มเลยค่ะ ก็คือใส่ปุ๋ยคอกไปนะคะ ปุ๋ยคอก แล้วก็กิ่งแขนงใบลำไยเนี่ยค่ะ แล้วก็บดบดไปเลย คลุมดินไปเลย เนี่ยค่ะ ดินในแปลงตุ๊กก็จะนุ่มๆ เดินสบาย นะคะ คือว่าตุ๊กอาจจะรักดินมากๆเลย ต้นลำไยมันก็จะเป็นต้นทุนในการสร้างผลผลิตในรอบหน้าให้เราได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือกิ่งก้านที่เก็บลำไยไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่านี่ตุ๊กก็แต่งออกไปเลย จะไม่เหลือเม็ดกระเม็ดลำไยเม็ดอะไรกระสาแบบทิ้งคาต้นให้มันเป็นภาระต้นลำไยเลย แต่งเกลี้ยงสะอาด แปลงสะอาดแปลงโล่งเลย สำหรับฤดูกาลหน้า ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คือสอบถามมาได้นะคะทางเพจ ส่วนตุ๊กอะ คือจะใส่ใจในเรื่องการแต่งแต่งกิ่งมากนะคะ จะแต่งหลายรอบ แต่งหลังเก็บเกี่ยว แต่งก่อนราดสาร แล้วก็แต่งกิ่ง เอ่อ ตอนที่เป็นช่อลูกนะคะ แล้วก็เนี่ยประมาณนี้ค่ะ สองสาม รอบ สาม รอบเป็นอย่างต่ำนะคะ แต่ถ้ามีแขนงตามกิ่งอย่างเงี้ยก็จะฟันฟันทิ้งนะคะ ไม่ให้มันขึ้น เพราะว่าที่จริงมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เราไม่สามารถให้มันสร้างลูกให้เราได้ เพราะว่าถึงจะสร้างลูก ลูกจะแตกตามกิ่งตามแขนงมันก็จะไม่โตนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะให้ลูกโตแค่ตรงปลายช่อเท่านั้นนะคะ เป็นไงคะ สวนลำไยเงินล้าน ปีนี้ก็ได้เกือบสองล้านค่ะ ทะลุเป้า